พยากรณ์อากาศ 6-11 กุมภาพันธ์ 66 ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยามาเช็คสภาพฟ้าฝนสภาพอากาศกันเลยนะจ๊ะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าท่านที่กดแล้วขอบพระคุณมากๆไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ในช่วงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 66 ไปจนถึง 11 กุมภาพันธ์ 66 ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกยังไงถ้ามีเรดาร์ออกมากี่อัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบอยู่แล้วนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้และทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยส่วนเกษตรกรควรเตรียมตัวป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านค่ะเรามาเช็คสภาพอากาศทีละภาคกันเลยภาคเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่เน้นจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ เน้นเลย หนองบัวลำภู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ และโคราช ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ เน้นที่ตรังและสตูล กรุงเทพและปริมณฑลจะมีหมอกในตอนเช้าจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน หากมีเรดาร์ออกมาอัปเดตให้ทราบ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย